นี่คือหนึ่งในจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน จังหวัดที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของประเทศไทย มีที่เที่ยวที่ครบเครื่องทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ใครที่หาที่ถ่ายรูปเท่ๆ เก๋ๆที่อุบลตรงจุดนี้ก็มีหลายจุดมากๆนะครับ
คาเฟ่นี้นะโด่งดังในโซเชียลมากๆเลยค่ะ
มีอุทยานแห่งชาติผาแต้มที่ได้เห็นแสงแรกก่อนใคร มีน้ำตกสวย unseen ความสูงถึง ยี่สิบ เมตร มีวัดสวยๆ เยอะมากๆ เปิดการเที่ยวได้เนี่ยก็ต้องมาเติมบุญกันก่อนนะ
พอไปเลยเดี๋ยวไว้ขอพรไปพร้อมกัน
เจดีย์ด้านหลังเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary นะครับ คลิปนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คลิปนี้จะเป็นอุบลราชธานี สองวัน หนึ่งคืนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับบินมาลงที่สนามบินอุบลราชธานีแล้ว แล้วก็เช่ารถที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้สมาชิกวันนี้พร้อมแล้วมีแม่ไอซ์นะครับ
อืม อืม
แล้วก็พี่ลาด้านหลัง เราเคยมาอุบลแล้วใช่ไหมแม่
ใช่รอบที่แล้วนะคะเรานั่งรถไฟมาอุบลนะคะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้นะแวะไปดูด้วยนะคะแต่ว่าไปดูตอนจบคลิปนี้นะคะรอบที่แล้วเดี๋ยวเราก็มากับดินลาด้วยค่ะ
ใน อี พี นี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาลองเที่ยวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่พวกเราไอแบงค์นะครับชอบมากๆนะครับเลยกลับมาเที่ยวซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งที่เที่ยวนะครับจะมีทั้งแบบในเมืองแล้วก็พาไปเที่ยวนอกเมืองกันวันพรุ่งนี้ด้วยนะเดี๋ยวติดตามกันไปแบบยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวที่แรกจะพาไปหาอะไรกินก่อนมาถึงภาคอีสานทั้งทีนะครับจะไม่กินอาหารอีสานนี่ก็ถือว่าผิดแล้วตอนนี้นะเรามาถึงปุ๊บเราหิวมากๆเป็นเวลาเที่ยงนะเดี๋ยวพาไปเช็คอินที่เช็คอินแรกกันก่อนเลยครับไปขับรถมาประมาณ
ใช่
ห้า นาทีนะทุกคนเราจะมาถึงที่แรกใกล้สนามบินมากๆนะครับชื่อว่าส้มตำจินดาส้มตำร้านนี้นะครับเป็นส้มตำที่ได้มิชลินด้วยนะทุกคนเป็นหนึ่งในร้านส้มตำของจังหวัดอุบลนะครับที่โด่งดังนะครับร้านมันจะตั้งอยู่บนถนนพิชิตรังสรรค์นะครับอยู่ทางขวานี่นะครับถึงแล้ว
มาค่ะทุกคนอาหารมาครบแล้วแล้วก็ข้าวเหนียวอยู่ในมือเราแล้วค่ะ
แม่สั่งอะไรไปบ้างรอบนี้
อันนี้สั่งรอบนี้สั่งตะปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยใส่ปูปลาส้มทอดแกงอ่อมเนื้อแล้วก็หมูยอนึ่ง
เออมาอุบลก็ต้องหมูยอนะทุกคนที่สำคัญนะร้านนี้ส้มตำนะเป็นเส้นสับด้วยทุกคน
ปัง
อืมอร่อย
ปลาส้มหนังกรอบๆแดงๆปลาส้มเปรี้ยวมากดีมาก
เขาก็จะมีเป็นพริกแล้วก็เป็นมะนาวให้เรากินนะครับขอชิมเปล่าๆก่อน
บีบมะนาวได้อีกคือไม่ต้องบีบมะนาวก็ได้นะเพราะว่าเขาเปรี้ยวอยู่แล้ว
โอ้ปลาส้มอร่อยมากต้องข้าวเหนียวต้องมาเลยอ่ะคืออ่อมนะครับเขาจะเป็นอ่อมเนื้อเปื่อยนะทุกคนไม่ใช่อ่อมแบบปกติจะเป็นอ่อมเนื้อสดนะก็เครื่องในอะไรอย่างงี้นะแต่อันนี้เขาจะเป็นเนื้อเปื่อยนะทุกคนนี่ควันฉุยมาก
ของแบงค์อ่ะมีส้มตำหมูยออยู่แล้วฉันมีส้มตำกับปลาส้มอยู่
โอ้ นี่อะไรเนี่ย
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวเหรอ
ปลาส้มหยุดกินไม่ได้
ปลาส้มอร่อยมากเลยนะทุกคน
ต้องกินกับหมูยอ
หมูยอนะครับเขาจะเป็นหมูยอนึ่งนะหมูยอทอดก็มีน้ำจิ้มมันจะเป็นน้ำจิ้มสีส้มๆเนี่ยนะเปรี้ยวๆนะครับ เติมพลังก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปที่พักที่เราพักที่นี่กันครับ มาครับทุกคนถึงที่พักของเรานะครับที่อุบลราชธานีนะครับชื่อว่า Arista Hotel นะก็เป็นห้องที่แบบดูสะอาดสะอ้านมากตอนผมจองมาเนี่ยราคานะครับประมาณพันนิดๆนะครับสามารถนอนได้สามคนแบบนี้เลยมีเตียงให้พี่นิลาแยกแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ พ่อแม่แล้วก็ลูกพร้อมนะห้องกว้างขวางมากๆเลยนะคะห้องน้ำก็ใหญ่กว้างเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆค่ะ
อ่ะนอนไม่ไปไหนกันแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เตียงหนูเป็นไงฮะเตียง
โอ้โห
นอนไปเลยไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่เที่ยวที่แรกกันครับไปมาครับทุกคนหลังจากที่เรานะฮะพาทุกคนไปเติมพลังกันมาเรียบร้อยนะครับตามสไตล์ช่อง iBank Diary นะครับจะเปิดการเที่ยวได้เนี่ยก็ต้องมาเติมบุญกันก่อนนะตอนนี้นะครับเราพาทุกคนนะมาที่วัดพระธาตุหนองบัวนะเป็นหนึ่งในวัดที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ผมว่าสวยมากๆเลยทุกคนเพราะวัดเขาเนี่ยมีพญานาคนะสององค์นะสวยมากๆตั้งอยู่ทางด้านหน้าและที่สำคัญคือวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเพราะว่าเจดีย์ด้านหลังเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ทุกคนเก่าแก่มากๆไปเดี๋ยวเราไปไหว้ที่วัดนี้กันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะแม่แม่เคยมาไหว้ตอนเมื่อสมัยที่เรามาเที่ยวอุบลช่วงแรกๆเลยนะ
จำได้ค่ะรูปตรงเนี้ยเดี๋ยวไอ้จะเอาขึ้นให้ดูตอนเย็นนะตอนนั้นไอ้มาช่วงเย็นถ่ายรูปออกมาพระอาทิตย์กำลังลงอ่ะสวยมากเพราะว่าพระอาทิตย์จะอยู่ในวงขององค์พญานาคอ่ะและสวยมากแต่ตอนนี้มาตอนแดดจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาไหว้พระเติมบุญแล้วก็เริ่มเที่ยวกันดีกว่า
ตอนเด็กหนูเคยมาด้วย
แล้วหนูก็จับรูปๆเล่นๆใช่ไหมคะหนูบอกว่าสวยใช่ไหม
โอเคโอเค
อ๋อจำได้ยังคะหรือฟื้นความทรงจำได้ยังคะ
ที่วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดชื่อดังประจำจังหวัดอุบลราชธานีเลยครับที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศกันสักครั้งด้วยความงดงามและมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครจุดเด่นของที่นี่คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีมะเสงจำลองแบบจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียครับและในวัดนี้นะครับยังมีพระบรมสารีริกธาตุที่ให้คนมากราบไหว้กันมีรูปปั้นพญานาคราชองค์ใหญ่ถึงสององค์ตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านหน้าซึ่งก็คือท่านปู่กฤษกรกฎและท่านย่ามณีเกตตั้งตระหง่านคู่กันดูขลังและก็สวยงามมากๆครับนอกจากความสวยงามแล้วนะวัดพระธาตุหนองบัวยังมีบรรยากาศที่เงียบสงบมากๆด้วยมีป่าและธรรมชาติรอบๆทำให้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมหรือหาที่สงบจิตใจแถมยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเดินมาไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ตรงนี้ก่อนเลยนะคะข้างในนะคะก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะเดี๋ยวไหว้ขอพรก่อนเลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่พรไว้เลยเดี๋ยวไหว้ขอพรไปพร้อมกัน
บริเวณรอบๆวัดตรงนี้นะทุกคนนอกจากที่เราจะมาไหว้พระแล้วใช่ไหมเราสามารถมาถ่ายรูปได้หลายจุดมากๆเลยนะครับทั้งเจดีย์ตรงนี้แล้วก็ตรงพญานาคด้านนอกนะสวยงามมากๆเลยนะเขาจะจัดเป็นสีแบบขาวทองนะครับวิหารตรงนั้นก็สวยมากเลยทุกคนแบบทุกมุมเลยวัดเนี่ยสวยทุกมุมเลยครับ
มาถึงแล้วนะคะทุกคนจุดเช็คอินอีกที่ของทริปนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ค่ะ ชื่อว่าหลงรักตอนนี้นะคะ คาเฟ่นี้นะโด่งดังในโซเชียลมากๆเลยค่ะไหนๆเรามาที่อุบลแล้วเราก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ ที่นี่นะเขาเป็นตึกเก่านะคะวินเทจแล้วก็มา renovate ใหม่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็คาเฟ่นี้นะคะ อยู่ริมแม่น้ำมูลเลยค่ะ ฝั่งอำเภอวารินชำราบนะคะ
ถ้าเกิดใครนั่งรถไฟมานะก็ใกล้เลยตรงนี้ใกล้กับสถานีรถไฟเวลาเรานั่งรถไฟจากกรุงเทพมาที่อุบลเนี่ยก็จะมาลงใกล้ๆตรงนี้นะครับ
เออ
ตรงฝั่งนี้เนี่ยข้ามมาจะเห็นวิวแม่น้ำมูลแบบสวยมากๆนะครับ
อืมเข้ามาข้างในนะคะ ทุกคนอากาศร่มรื่นดีมากๆเลยนะคะ ตรงโซนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นตึกนะคะ ที่มีกาแฟนะคะ มีเบเกอรี่ขายนะคะ แล้วก็โซนนี้เยื้องมาปุ๊บอันนี้เลยหลังพ่อแบงค์เนี่ยนะคะ ทุกคนเขาขายข้าวแกง
อ่ามีหลายโซน
เออ ใช่เราสามารถสั่งกาแฟนะคะ ลงไปทานที่ร้านข้าวแกงได้เลย เพราะว่าเขาเป็นร้านเดียวกัน แต่เขาไม่ได้ให้นำข้าวแกงที่ไปทานในคาเฟ่
คือบริเวณร้านหลงรักคาเฟ่เนี่ยนะครับเขาเต็มไปด้วยสถานที่ให้คนแบบนั่งกระจัดกระจาย
อืม
มีที่นั่งริมน้ำตรงนี้ชิลมากเลยทุกคน
ดีมากแล้วก็เด็กมาคือชอบมากเลยอะเพราะว่าร้านนี้นะคะ เป็นแบบบริเวณโล่งนะพ่อแบงค์เนาะแล้วก็มี
เด็กวิ่งเล่นได้
มีโซนของเล่นเด็กด้วย ตรงรถโรงเรียนเนี่ยพี่นิลาไปแล้วพี่นิลาไปแล้ว เดี๋ยวไปเอากาแฟกันค่ะกาแฟอร่อยมาก คือวันนี้เราร้อนมาทั้งวันแล้ว แล้วเราก็แวะเช็คอินที่คาเฟ่นี้บอกเลยว่าคิดถูกมาก ตอนแรกจะไปอีกที่นึง แต่ว่าเอ้ยขอแวะก่อนขอแวะก่อน แล้วก็ดีจริงด้วย กาแฟร้านนี้นะคะ อร่อยมากๆ ไอซ์สั่งเป็นอเมริกาโน่ยูซุ เพราะว่าแบงค์นะเป็นที่แบบ recommend เขาเลยนะ อเมริกาโน่ลิ้นจี่ อร่อย
มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะเนี่ยที่เนี่ยนอกจากข้างนอกแล้วข้างในก็ถ่ายได้หมดเลยนะทุกคน
ส่วนนิลานะคะ ก็เข้าสู่โหมด
นักวาดรูป
<laughs> เข้าสู่โหมดของนิลาแล้วก็วาดรูปนะคะ
เห็นบรรยากาศดีไม่ได้วาดรูปตลอด
ชิลตกเย็นเนี่ยไอคิดว่าน่าจะสวยมากๆเลยเพราะว่าตะวันอ่ะมันก็จะตกมาทางนี้ใช่ป่ะแล้วก็มันจะท้อนกับแม่น้ำมูลอ่ะแม่น้ำมูลอยู่ข้างหน้าเรานะคะ
ก่อนจะไปที่ต่อไปนะทุกคนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้สิ้นปีแล้วนะใครนะครับที่กำลังมองหานะครับการลดหย่อนภาษีอยู่นะครับพวกเรานะครับก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับการท่องเที่ยวเมืองรองทุกคน
ส่วนใครนะคะที่กำลังจะออกไปเที่ยวเมืองรองเนี่ยนะคะ อย่าลืมเช็คโรงแรมของพวกคุณนะคะว่าสามารถออก e-tax ได้หรือเปล่า
ซึ่งที่พักที่พวกเราเลือกรอบนี้นะครับเราก็เช็คมาแล้วนะว่าที่นี่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ให้ไปลดหย่อนภาษีได้โดยกรุงไทย e-tax Invoice and e-receipt จะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีกันได้ทั้งบุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลเลยนอกจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารที่มีป้ายถุงเงินนะครับใช้เป๋าตังเปเนี่ยลดสูงสุดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและวัดต่างๆที่พวกเราไปทำบุญนะก็ยังสามารถใช้ e-donation ในการบริจาคแล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีได้เช่นกัน
บอกเลยค่ะทุกคนว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจเนี่ยนะคะกำลังจะเที่ยวเมืองรองกำลังจะหาข้อมูลเนี่ยนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นของเราได้เลยค่ะ
ส่วนใครนะครับที่เป็นผู้ประกอบการนะครับก็สามารถใช้บริการนะครับกรุงไทย e-tax Invoice and e-receipt ได้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวพวกเราพาไปเที่ยวกันต่อครับไป
Gonna take you for a ride in my brand new car. My brand new car. Gonna take you for a ride in my brand new car.
ที่สุดท้ายของวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาเดินเล่นตรงเส้นริมมูลเนี่ยตอนนี้ผมกำลังหาที่จอดรถอยู่ซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับเขาจะมี street art ของจังหวัดอุบลครับมีหลายคอนเซ็ปต์มากๆอย่างจุดแรกที่อยู่ริมมูลเนี่ยเท่าที่ผมเห็นใน Google Map นะครับจะมี Future City มี Art of Happiness นะครับมีอุบล Street Art Plum Boy ก็คือจะเป็นคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของแต่ละกำแพงไปนะก็น่าจะมีศิลปินของที่นี่นะครับมาวาดกันนะแถมแสงพระอาทิตย์ตอนเย็นตรงนี้ตกก็คือสวยมากๆเลยใครที่หาที่ถ่ายรูปเท่ๆเก๋ๆที่อุบลตรงจุดนี้ก็มีหลายหลายมุมหลายจุดมากๆนะครับและที่สำคัญถ้าวันที่ทุกคนมาเนี่ยมันเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีถนนคนเดินด้วยนะก็แนะนำว่ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกัน ถ่ายรูปกันไป เช้าวันใหม่แล้วครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเปิดวันนะฮะหาอะไรกินนะครับที่ร้านต้มเส้นนะครับชื่อว่าร้านประเทืองนะฮะร้านนี้เปิดมากว่าห้าสิบปีแล้วนะคุณป้านี่ทำมาแบบนานมากๆตั้งแต่ตอนตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นลูกนะสิบสี่จนถึงตอนนี้อายุหกสิบกว่าแล้วทุกคนเปิดนานโคตร
โหคุณป้าทำมากกว่าห้าสิบปีปะ
ใช่ทำมานานกว่าห้าสิบปีแล้วนะทุกคนแม่สั่งอะไรไปนะ
สั่งต้มเส้นหมูของพ่อเป็นต้มเส้นไก่ ร้านนี้นะคะขายอาหารประจำท้องถิ่นของเขาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บยวนแหนมเนืองปอเปี๊ยะสดนะคะแล้วก็ขนมปังที่เราเนี่ยชอบทานกันมากๆ
เออก็คือคล้ายๆบันหมี่ของเวียดนามนะฮะชิมแบบยังไม่ปรุงก่อน โอ้ ปกติกินแบบไม่ปรุงไม่ได้นะไอ้พวกต้มเส้นอ่ะโอ้ยร้านนี้อร่อยเลยอ่ะ น้ำซุปแบบไม่ได้ข้นจนเกินไปแล้วก็ปรุงมาอร่อยมากเลยทุกคน
รู้สึกอร่อยมากแต่เราติดปรุงนิดหน่อยคนแบบเดินเข้าเดินออกสั่งกลับบ้านสั่งอะไรคือแบบเยอะแยะเลยนะคะ
เดี๋ยวเติมพลังเช้านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปเที่ยว unseen นอกเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานีกันนะฮะแนะนำเลยนะร้านนี้มาแวะกินกันตอนเช้า ลีลากินอะไรครับ
ขนมปังค่ะ
อร่อยไหมครับ หลังจากเราขับรถมานะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเรามาถึงตรงบริเวณที่เรียกว่าเป็นจุดที่รวมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีที่แบบเยอะมากๆเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับจะมีที่เที่ยวจุดแลนด์มาร์คแล้วก็ที่ถ่ายรูปสวยๆนะเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวจุดแรกที่พวกเราจะพาทุกคนไปเนี่ยอยู่ตรงทางเข้าเลยเขาเรียกว่าเสาเฉลียงไม่รู้ว่าเคยได้ยินกันไหมนะฮะเสาเฉลียงเนี่ยคือจะเป็นหินนะครับที่ถูกกัดเซาะโดยธรรมชาตินะออกมาเป็นรูปทรงนะครับที่แปลกตาแล้วก็มีคนบอกว่าเป็นรูปเห็ดบ้างเป็นรูปอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในกัน เขาจะมีด่านเป็นอุทยานแห่งชาติเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูซิว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่คนละสี่สิบ เด็กยี่สิบ ค่ารถสามสิบบาท
โอเคในนี้จะมีที่เที่ยวเยอะมากหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะฮะมีผาชนะใดมีเสาเฉลียงผาแต้มนะครับแล้วก็ผาหมอนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นจุดเฉพาะที่แบบว่าเด่นๆ Highlight Highlight นะเพราะว่าเวลาเรามีไม่เยอะมากนะครับที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความน่าทึ่งทั้งทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์มีพื้นที่ที่กว้างถึงสามร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตรครับครอบคลุมทั้งอำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอโพไซที่นี่ติดกับประเทศลาวโดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนที่สวยงามมากๆครับภูมิประเทศของผาแต้มเนี่ยนะครับเป็นที่ราบสูงสลับกับภูเขาทรายมีหน้าผาหินสูงชันอยู่แถบริมแม่น้ำและมีลานหินกว้างให้เราได้เดินชิลกันซึ่งชาวบ้านนะครับเรียกหินทรงแปลกตาของที่นี่ว่าเสาเฉลียงเป็นหินที่ถูกกัดเซาะด้วยลมและน้ำมานานจนมีรูปร่างคล้ายกับดอกเห็ดมีเรื่องเล่าด้วยนะว่าเมื่อหลายล้านปีก่อนเนี่ยบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนด้วยซึ่งหนึ่งใน unseen ของอุทยานแห่งชาติผาแต้มเนี่ยนะครับยังมีภาพเขียนสีโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุไม่ต่ำกว่า สามพัน ปีเป็นภาพที่บันทึกชีวิตผู้คนในยุคนั้นทั้งคนสัตว์เครื่องมือในการจับปลาหรือฝ่ามือของคนที่ถูกลงสีไว้ในโทนสีแดงสีดำและมีสีขาวนิดๆเป็นภาพที่ยาวต่อกันกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรซึ่งถือว่ายาวที่สุดในประเทศเลยครับสำหรับคนที่รักธรรมชาติช่วงปลายฝนต้นหนาวประมาณเดือนตุลาถึงเดือนธันวาจะเห็นทุ่งดอกไม้ป่าบานสะพรั่งทั่วทั้งบริเวณมีดอกไม้เล็กๆหลากสีทั้งดอกดูสิตาดอกสุวรรณาเป็นทุ่งเล็กๆที่ให้ความรู้สึกสดชื่นและก็อบอุ่นมากๆเลย มาครับถึงจุดแรกนะครับตรงนี้เรียกว่าเสาเฉลียงนะก็อย่างที่ผมเล่าไปตอนทางเข้านะฮะว่าเขาจะเป็นเสาหินนะฮะที่ธรรมชาติเป็นคนสรรสร้างนะแล้วก็หน้าตาจะคล้ายๆกับเห็ดไม่แน่ใจว่าแล้วแต่จินตนาการคนนะเดี๋ยวลองถามพี่นิลาดีกว่าว่าหน้าตาเขาเหมือนอะไรหนูว่ามันเหมือนอะไรคะ
เหมือนเห็ดอยู่นะ
เหมือนเห็ดไหมคะ ดูหนูคิดว่าใครเป็นคนมาสร้างเอาไว้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้างเหรอไม่ใช่คนเหรอทำไมมันดูเหมือนเห็ดจังอะ
อืม
เฮ้ยโอ้โหนางแบบนั่งโพสรอแล้ว
เรา เราถ่ายรูปเร็ว พ่อรองเท้ารองเท้าพ่อเป็นไรเลยขอดูหน่อยยังไงอันนี้หนึ่งข้างแล้วถ้าเกิดจากอะไรอ่ะแล้วอีกอันนึงอ่ะ
เนี่ยที่ผมเคยบอกอะ ในคลิปบ้านๆว่าว่ารองเท้าอะถ้าเก็บไว้ในที่ร้อนๆอะโดยที่ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้อายุการใช้งานของรองเท้าของคุณเนี่ยสั้นลงด้วยพวกกาวอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งถ้าคู่ไหนไม่ได้ค่อยได้ใส่นานๆนะใส่ทีพื้นเปิดเลยแล้วมันมามีปัญหาตอนที่มาเดินในอุทยานแห่งชาติแบบนี้
ว่า อืม
ดูดิน่ารักเลย น่ารักเลย คือในตัวอุทยานแห่งชาติผาแต้มเนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับพี่แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งชื่อว่า
ครับ จุด ที่หนึ่งของผาแต้ม
หน่วยที่หนึ่งของผาแต้มนะฮะน้ำตกสร้อยสวรรค์ระยะทางเดินเข้าไปพี่เขาบอกว่าประมาณสักห้าร้อยเมตรแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปอีกแต่มีพี่บริการอยู่
ครับน้ำตกสร้อยสวรรค์ ห้าร้อยเมตรลงไปข้างล่าง ครับ
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละยี่สิบบาท
คนละยี่สิบบาทนั่งรถเข้าไปก็ได้นะฮะสำหรับใครที่ขี้เกียจเดิน
ครับ
แต่ว่าเราต้องเดินขึ้นบันไดไหมอย่างเงี้ย
ขึ้นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมครับ
อ๋อต้องขึ้นบันไดแต่ว่าก็ประหยัดเวลาในการแบบเดินเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งเดินห้าร้อยเมตรก็น่าจะประมาณเกือบสิบห้านาทียี่สิบนาทีอยู่
ครับ
โอเคเดี๋ยวนั่งรถไปกับพี่เขากัน
ถึงตรงทางลงน้ำตกแล้วค่ะทุกคนเราเสียค่านั่งนะคะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทนะคะแต่ว่าของเด็กเนี่ยไม่เสียเดี๋ยวเราลงบันไดไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบขั้น จะเจอน้ำตกสร้อยสวรรค์
และในเขตอุทยานแห่งนี้นะครับยังมีน้ำตกหลากหลายแห่งมากๆอย่างน้ำตกที่พวกเราพามาเนี่ยคือน้ำตกสร้อยสวรรค์ครับมีความสูงถึงยี่สิบเมตรมองดูจากด้านบนเนี่ยจะเหมือนสร้อยคอหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเวลามากๆหน่อยเนี่ยสามารถเดินทางไปต่อเพื่อไปเจอกับน้ำตกแสงจันทร์ก็ได้ด้วยเป็นน้ำตกเล็กๆที่มีช่องหินให้สายน้ำไหลผ่านสวยงามมากๆโดยเฉพาะตอนเที่ยงที่แสงอาทิตย์ส่องตรงน้ำตกพอดีจะดูเหมือนแสงพระจันทร์ที่ส่องลงมาเลยครับจริงๆเดินแป๊บเดียวนะไม่ถึงห้านาทีนะเดินเข้ามาลงบันไดมาเรื่อยๆนะครับก็จะถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำแล้วทุกคน คืออย่างคลิปที่แล้วอ่ะเราพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกาญจนบุรีใช่ไหมน้ำตกเอราวัณใช่ไหมแล้วพี่นิลาเขาดูคลิปอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเที่ยวน้ำตกบ้างนะครับก็เลยพาเขาเข้ามาในนี้นะมีน้ำตกที่แบบสวยมากๆน้ำตกอันนี้ครับชื่อว่าน้ำตกสร้อยสวรรค์นะมันจะเหมือนเป็นเส้นแบบลงมานะครับจากด้านบนเพราะว่าข้างบนเนี่ยเขามีเป็นเหมือนกับน้ำนะครับสองสายนะครับไหลมาชนกันเหมือนเราใส่สร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็ไหลลงมาด้านล่างจริงๆเราต้องไปขึ้นเครื่องแต่ว่าพี่นิลาเขาอยากลองเล่นเดี๋ยวให้เขาไปเล่นน้ำดีกว่าตรงนี้วิวสวยมากนะทุกคนข้างในเนี่ยเดินเข้ามานิดเดียวเข้ามาในหุบเขานี้คือแบบว่าเหมือนแบบอากาศมวลความเย็นมันแบบอังอยู่ในนี้นะทุกคน ก่อนที่พวกเราจะกลับนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเที่ยวเมืองรองที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวเยอะมากๆเลยครับทุกคน
นี่แค่ส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เรายังเที่ยวไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามีโอกาสกลับมา เราจะเก็บให้ครบและให้หมดเลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด save คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
สองวันหนึ่งคืนของพวกเรานะครับเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆยังมีคลิปอุบลราชธานีนะครับที่เป็นคลิปเก่านะครับกลับไปย้อนดูได้นะครับคลิปนั้นเนี่ยจะมีเป็นแบบวัดเรืองแสงนะครับที่สวยงามมากๆนะครับย้อนดูได้เลยนะครับผมพี่นิลาบ๊ายบายพี่ๆหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
เออโอเคไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับกับรายการเที่ยวแบบครอบครัวแบบนี้ครับเจอกันครับบ๊ายบาย
อืม
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย